ที่ข้อ 28 เลยค่ะ โจทย์ถามว่า ข้อใดเกิดขึ้นในกระบวนการหายใจปกติของคน 1. การหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลมทำให้ความดันอากาศในช่องอกเพิ่มขึ้น 2. การคลายของกล้ามเนื้อกระบังลมทำให้ปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้น 3. การหดตัวของกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงทำให้ปริมาตรในช่องอกลดลง 4. การคลายตัวของกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงทำให้ความดันอากาศในช่องอกเพิ่มขึ้น และ 5. การหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงในเวลาเดียวกันทำให้ความดันและปริมาตรในช่องอกลดลง ทีนี้จากโจทย์และช้อยเราก็จะเห็นได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการหายใจเข้าหายใจออกเนาะทีนี้ เรามาทวนกันหน่อยดีกว่าว่าหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย เกิดอะไรขึ้นแล้วมีอะไรที่ต่างกันบ้างโอเค หายใจ เข้า หายใจออก โอเค หายใจเข้าเนาะ กล้ามเนื้อกระบังลม กระบังลม หด ตัว กระบังลมหดตัว อันนี้คือหายใจเข้านะหายใจออกก็ต้องตรงข้ามเป็น กระบังลม คลายตัว อะไรอีก หายใจเข้า ปริมาตร ช่องอก เพิ่มขึ้น อันนี้ก็ต้องตรงกันข้าม ปริมาตร ช่องอก ลดลงถามว่าทำไมหายใจเข้าแล้วต้องเพิ่มขึ้นถ้าปริมาตรช่องอกไม่เพิ่มแล้วจะเอาอากาศที่หายใจเข้ามาได้ไงถูกไหมอันนี้ค่อนข้าง make sense เนาะ โอเค ปริมาตรกับความดันเนี่ย มันจะแปรผกผันกันแปลว่าถ้าปริมาตรเพิ่ม ความดันก็จะลดถูกไหม อันนี้ก็ต้องปริมาตรลดความดันก็ต้องเพิ่ม pressure โอเค หลังจากนั้น มีอะไรอีก มีอะไรที่เกี่ยวข้องอีกก็คือกล้ามเนื้อ กระดูกซี่โครงใช่ไหม กล้ามเนื้อ ซี่โครง แถบใน คลายตัว อันนี้ก็เป็น กล้าม เนื้อ ซี่โครง แถบ ใน หดตัว อันนี้ก็ต้อง พอเป็นซี่โครงมีแถบในก็ต้องมีแถบนอกเนาะ ขอใช้อันนี้แล้วกันเนาะ <laughs> แถบนอก แถบในคลายแล้ว แถบนอกก็ต้องหด อันนี้ก็ แถบนอกคลาย ซึ่ง หายใจเข้า ซี่โครงแถบในคลาย แถบนอกหดเนี่ย จะทำให้กระดูกซี่โครง ยก อันนี้ก็ ซี่โครงต่ำลง มันจะตรงข้ามกันหมดเลย หายใจเข้าหายใจออกทุกอย่างตรงข้ามกันหมดเลยเนาะ มีอะไรอีก หมดแล้ว โอเค กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัวเนี่ย แปลว่า มันต่ำลงนะ แล้วอันนี้ก็สูงขึ้น โอเค ทีนี้ แค่นี้เราก็ตอบได้แล้วเนาะว่าต้องตอบช้อยอะไร มาดูช้อยกันอีกทีดีกว่า นี่ การหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลม กล้ามเนื้อกระบังลมหดแปลว่ามันยกสูงขึ้นหรือลดต่ำลง ลดต่ำลง คือตอนที่หายใจเข้า ทำให้ความดันอากาศเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หายใจเข้า pressure ลด เพราะว่า volume เพิ่ม เนาะ แปลว่าข้อนี้ผิด ดูข้อ 2 การคลายตัวของกล้ามเนื้อกระบังลม คลายตัวก็คือหายใจออกใช่ไหม ทำให้ปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้น หายใจออก ต้องเอาอากาศออก ปริมาตรก็ต้องลดลงสิ ผิดเนาะ 3. การหดตัวของกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงทำให้ปริมาตรในช่องอกลดลง เราไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงเนี้ยคือ นอก หรือใน ก็เลยตอบไม่ได้เนาะ ทีนี้ดูข้อ 4 กัน การคลายตัวของกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงทำให้ความดันช่องอกเพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อกระดูกซี่โครง อันนี้ก็เช่นเดียวกันกับข้อ 3 เราก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ ตอบไม่ได้ แล้วข้อ 5 ล่ะ การหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงในเวลาเดียวกันทำให้ความดันและปริมาตรในช่องอกลดลง ความดันและปริมาตรลดลงพร้อมกันเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ความดันแปรผกผัน กับปริมาตร เป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่าหายใจเข้าความดัน ความดันเป็นไง หายใจเข้าความดันลดปริมาตรเพิ่ม หายใจออกความดันเพิ่มปริมาตรลดไม่มีทางที่จะไปในทางเดียวกันผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้อ่ะเราไม่รู้คำตอบที่แท้จริงเนาะ เพราะว่าช้อยข้อ3กับข้อ4เนี่ย เขาไม่ได้ระบุมาว่าเป็นกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงแถบนอกหรือใน แต่ว่า ยังไงเราก็ได้ความรู้เนาะเรื่อง นี่เลย อันนี้ จำให้ได้นะหน้านี้มันน่าจะออก พี่คิดว่ามันก็คงออกทุกปีแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าจะเอาอันไหนมาออกเนาะกระบังลมปริมาตรความดันกล้ามเนื้อแถบในแถบนอกอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคข้อ3เอ้ยไม่ใช่ข้อ28ไม่มีคำตอบเนาะเพราะว่า ช้อยไม่ชัดเจนนะคะ โอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าอันเนี้ยถ้าข้อ4กับข้อ3มาเขาหมายถึงกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครง สมมติว่าเขาหมายถึง แถบนอก ถ้าแถบนอกคลายตัวแถบนอกคลายตัวแปลว่าหายใจออก หายใจ ออก ความดันเพิ่มข้อนี้จะถูกเนาะแต่ว่าถ้าเขาบอกว่าเป็นแถบใน แถบใน หดตัว แถบในหดตัวปริมาตรลดลงอันนี้ถูกไหมถ้ากล้ามเนื้อแถบในหดตัวก็คือหายใจออก ปริมาตรลดลงอันนี้ก็ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เนาะว่าแถบไหนโอเค ข้อ28ไม่มีคำตอบเนาะ